หนุ่ม
ยังคอยอยู่นะเนี่ย
ชาญสามสามกันหนึ่งหนุ่ม
เอาโห โอ้โหสามสาวหนึ่งหนุ่มเอาใส่เกียร์ห้าได้ เอาปรารถนาอะไรว่าไป
ค่ะ จริงแล้วดีมากก็ที่ทำไปแล้วนะคะโหระบบหนูดีมากเลย
เลอ
ค่ะ ไม่รู้สึกปวดเลยการเป็นรอบเดือน
โอ้โห โอ้โห
โหสุด
มันทำไมแน่ๆขนาดนี้
เหมือนตัวเองอายุ20
ครับผมฟังให้ดีนะ
ค่ะ
มันมีคนหนึ่งณวันนั้นนะน่าจะนี้ถอยหลังไปไม่น้อยกว่า25 ปีมาแล้ว
ค่ะ
คนนั้น อายุเขาณวันนั้นมันรู้สึกจะเป็น49จะ50
อืม
เอาว่า49 48 49ก็แล้วกันเขาบอกว่าตั้งแต่เริ่มแตกเนื้อสาวเมื่ออายุ17
ค่ะ
ปี วันนั้นก็บอกว่าปวดท้องทุกครั้งที่มาเนี่ย
อ๋อ
ปวดกันจนตั้งถึงอายุ48 49 ปี ทุกครั้ง
ค่ะใช่
เจอผม3 ครั้งหายสนิทเลย
อืม ของหนูครั้งเดียวเนี่ย โอ้โหรู้ได้เลยว่าโอ้โหแต่ต้องพ่อพาพ่อแม่มาอีกค่ะอ๋อ
ครับ
แล้วเลยพาหลานๆ
ผมเกิดมาเพื่อการจริงๆ
ค่ะโอ้โห
ผมเกิดมาจริงๆแล้วเพื่อมาช่วยเพศแม่
อ๋อค่ะ
ครับ บอกให้เลยทุกคน
อืม
นะครับ
โชคดีของหนู <laughs> ได้ไว้เจอ
ทุกคนที่เป็นเพศแม่ผมบอกให้
โอ้โหค่ะค่ะ
ผมจะรู้ว่าเพศแม่เนี่ยเขามีอะไรเขาอยู่ในท้องเขา
อืมค่ะ
มดลูกคือห้วงแห่งจักรวาลดูสิครับภาษาผม
ครั้งแรกอ่ะหนูจี๊ดเข้าไปถึงนู้นเลยอะแล้วกลับไปบ้านเนี่ยโอ้โห
ครับ
พอเป็นรอบเลยทีไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็น แล้วรู้สึกว่าตัวเองโอ้โหทำไมรู้สึก มันใสอะค่ะ
ครับ
เหมือนอายุสัก
คำพูดคำนี้ฟังให้ดีนะฮะ
ค่ะ
เขาฟังกันผมก็เท่าไหร่แล้วนาทีนี้เป็นถ่ายทอดสดเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
คำพูดตอนนี้ฮะผู้ที่ฟังผู้ที่เป็นเพศแม่ฟังเนี่ยเขาได้รับอานิสงส์ทันทีเดี๋ยวนี้ด้วย
อ๋อค่ะ
ครับ พลังผมจะระดับนั้นทีเดียวเพราะว่าผมมุ่งเป้าให้ช่วยกับเพศแม่จริงๆ
โอ้
ครับ
ก็ว่า
เพราะผมจะรู้ว่าเพศแม่เขามีอะไรดี ยืนยันว่าสัตว์โลกใบนี้ ถูกสัตว์ตัวผู้รังแกรบกวนมาทุกชนิด สัตว์ถูกสัตว์ตัวผู้เอาเปรียบมาทุกเรื่อง ผมคนหนึ่งแหละผมเชื่อว่าผมเอาเปรียบ ลูกสาวแม่ยายผม เพราะอะไร ผมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีท้อง แล้วผมก็ไม่เคยบริการเขาเลย
อืมค่ะ
เขาเป็นพยาบาล
อ๋อ
ผมมีรถใช้ส่วนตัวมาตั้งแต่อายุ14 15ผมไม่เคยบริการเขาจริงๆนะเขาก็ต่อว่าผมด่าผมน่าดู
อืม อืม
ผมสุดท้ายเรามาถึงวันนี้คำด่าเขาเป็นคำถามผม สุดท้ายคำด่าของเขา กลับเป็นสิ่งที่ดีที่ผมได้รับ
ผลักดันใช่ไหมคะอืม
ผมไม่ใช่เป็นแรงกดดัน
อืม
แต่คำด่าของเขามันเป็นจริงที่เขาด่า
อืมค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยเราก็ไม่โต้ไม่ย้อนไม่แย้งเพราะมันเป็นจริงที่เขาด่าครับ
โอ้โชคดีโอ้
ก็เลย ถือว่า เมียเนี่ยคำด่าเขาเนี่ย ถ้าเรามาคิดเนาะ
ค่ะ
มันได้นะ นะ
เอาเป็นประโยชน์ค่ะ
ส่วนมากไม่คิดกัน
ใช่
มันก็เลยเกิดการทะเลาะกันครับ
ตอบโต้ตอบโต้กัน
ถ้าตอบโต้กันก็เลยเป็นกลายเป็นทะเลาะกันบ้านแตกสลายขาดกัน
ค่ะ
ผมไม่ใช่
อ๋อค่ะ
ผมใช้วิธีด่าแล้วก็นิ่งซะก็จบ อย่าไปทำล้อเล่นนะล้อเล่นนี่โต้ละทีเดียว
ใช่ค่ะ
ระวังให้ดีเถอะ <laughs> อารมณ์หญิงเนี่ยร้ายมากนะ จะบอกให้ทราบอย่าไปทำล้อเล่นล้อเลียนไม่นะครับนิ่งอย่างเดียว
จริงอะจริงค่ะ
ครับ ทุกอย่าง มันนิ่งได้มันก็สงบได้ทั้งหมดครับ นะก็เรียกว่าหยุดให้เป็นก็เย็นได้ประมาณนั้นครับนะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้หลักพวกนี้เข้ามาบอกผู้คนรุ่นต่อไปนะครับ มันก็ได้อานิสงส์ร่วมกันที่ว่า
ค่ะ
ผมจะไปเคอะเขินมันทำไมนะเมียด่าก็บอกว่าเมียด่าเป็นไรไปล่ะใช่ไหม
ค่ะ
สุดท้ายคำด่าเขากลับเป็นสิ่งที่เรามาขบคิด แน่ไว้ดีไว้เห็นไหม
ค่ะ
มันก็เป็นคำถามให้เราหาคำตอบด้วยตัวเราเองจบข่าวเลยครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะผมได้กับสิ่งเหล่านี้มานะครับ
อืม
นั้นพอเวลาผมพูดเรื่องลูกสาวแม่ยายผมเนี่ยคนไม่เข้าใจโอ้ยไอ้ด่าเมียกับชาวบ้านเนี่ยเขาได้ด่าเลยอย่างเงี้ยถือว่าด่าเลย ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่จริงนะครับ เขาคิดแทนผมต่างหาก
ตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้
ใช่ไหมเขาคิดแทนผมหมด
ถูก
เขาพูดแทนผมหมด
ยังไม่รู้จักด้วยซ้ำเนาะ
ที่ไหนได้ผมกำลังสั่งสอนเขาอยู่ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพอหนูฟังนี่โอ้โหเข้าไปถึงนู่นเลย
ที่ไหนได้เป็นคำสั่งสอนผมต่างหากล่ะเขาคิดไม่เป็นเขาก็เลยสรุปไม่ได้ว่านู่นนี่นั่น
ถูกเลย ค่ะ
มันเป็นปริศนาธรรมมันซ่อนเอาไว้ด้วยต่างหากนะครับ มันเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทั้งโลก ผมนึกบอกว่ามัน มาถึงวันนี้นาทีนี้ก็พยายามที่จะ คิดว่านครปฐมจะเป็นหลักนะครับ เพราะมันไม่ห่างจากกรุงเทพชั่วโมงก็ถึงแล้วใช่ไหม
ค่ะเป็นศูนย์กลางได้เลย
ต่อไปก็น่าจะเป็นสระบุรี
อืม แล้วเมืองกาญล่ะคะ
การนี่ก็พอก็เป็นตรงกลางนะ
อืม
กลางก็ใช้บริการของ ท่านมหาสันติ
นครปฐมใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ก็ พรรษาสองพรรษามาแล้วผมไปบรรยายแล้วก็รักษาผู้คนที่การ
ค่ะ
วัดท่ามะขามไง
ใช่ค่ะ
ถ้าผมบอกว่ามันไกลเกินไปสำหรับทางผม
อืมค่ะ
และมันเดือดร้อนคนอื่นหลายคน
ค่ะใช่
ไปทีมัน3 คน 4 คนคนหนึ่งก็เดือดร้อนตามแล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นอาสาสมัครใช่ไหม เอามาอยู่ตรงกลางแล้วกันการก็เคลื่อนที่มามันสัก100 กิโลเมตรไม่ถึงดี
ค่ะไม่กี่ชั่วโมง
ราชบุรีนะ
ใช่ค่ะ
สมุทรสาครสงครามธนบุรีไหมครับถูกไหม กรุงเทพแถวสามพันก็ไปได้ไหมครับนะ ก็ง่าย เนี่ยฮะก็พยายามอยากจะให้มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในปฐมเจดีย์
ค่ะ
ปฐมเจดีย์ก็มีอยู่แล้วพุทธ ประวัติ
ปฐม
ก็มีมาอยู่แล้วว่าใช่ไหม
ค่ะ
พระอรหันต์พระองค์แรกมาว่าไปใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ก็สนองคุณพระอรหันต์ก็จบซะก็จบจะไปอยากอะไรกันนะก็เราคิดเช่นนี้
ค่ะ
ผมเคยไปงานนครปฐมนะฮะ7 วัน 7 คืน
ค่ะ
12 12 คืนผมไป อยู่สองน้ำเงินฟังให้ดีตรงนั้นนะฮะเขามีการเล่นกลกัน
ค่ะ ค่ะ
อยู่บนเวที ตอนนี้ก็จะฟันกันขาดครึ่งท่อน เขาบอกเลยนะบอกว่า ผู้ฟังผู้ดูที่เคารพ ต่อไปนี้ผมขอร้องอยู่อย่างเดียวว่าหนึ่ง อย่าเด็ด ดอกหญ้า หรือว่าจะถอนหญ้านั่นเอง
อือฮึ
ดูไปฟังไปสังเกตไป ไอ้นี่สิ่งที่ผมทำนั้นมันเสี่ยงมาก กับ
อืม
ใครต่อใครก็เสี่ยงในตัวผมด้วยเพราะฉะนั้นต้องขอร้องกล่าวแล้วกล่าวอีก
ค่ะ
อย่าไปถอนต้นไม้นะอย่าครับขอร้องมากๆว่าแล้วก็ทำให้ดีอีดาบใส่เข้าไปจึกขาดครึ่งท่อนเลย
อืม อืม
ไม่นานนักจับต่ออีก
อือฮึ
ประทับใจมากครับผมกำลังพูดถึงปี09
ค่ะ
เนี่ย 0910นั่นเนี่ย งานนะครับ ก็ประทับใจตรงนั้นมายังรู้ด้วยว่าปีนั้นเนี่ยอยู่จุดไหน ครับ ดีดีจะไปขอสถานที่ตรงนั้นทำงานบริการให้กับสังคมแบบนี้จะทำไป
อืม
นั่นคือไสยศาสตร์นะครับเดี๋ยวทำได้จริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นที่เขาขอร้องมาเนี่ย
ต้องเชื่อเขาใช่ไหมคะอืม
มันจะเป็น ต้องเชื่อเขาฮะถ้าหากว่าคนไหนไปกลั่นแกล้งนะ
อืมค่ะ
กรรมนั้นถึงคนนั้นทันทีนะครับเพราะว่าฤทธิ์
อืม
อันนี้เป็นฤทธิ์ของเขา ไปกลั่นแกล้งเขาเนี่ยภาวะนี่ถึงเขาทันทีเขากันมาแล้ว
อื มอืม
ถ้าใครทำเขาจะได้รับโทษเองใช่ไหม ก็ขอร้อง โทษจะถึงแต่เขาทันทีนะมันก็บอกเป็นปริศนาธรรมเอาไว้
ค่ะ
ส่วนทางผมจะไขปริศนาธรรมเหล่านั้นให้
อ๋อค่ะ อ๋อเป็นเรื่องจริงบางทีบางคนเขาไม่
เป็นเรื่องจริง ครับ
อ่า
ก็เรียกเป็นอิทธิฤทธิ์
เออ
ของผมมันบุญญาฤทธิ์ถ้าพูดถึงฤทธิ์
ใช่ค่ะ
ผมจะเหนือกว่าเยอะ เหนือกว่าเยอะถ้าพูดถึงฤทธิ์นะผมจะเหนือกว่าเยอะ ครับ นี่เป็นบุญมหาบุญ
ลิฟต์มันยังไม่แป๊บเดียว
ครับ อิทธิฤทธิ์เนี่ยได้แล้วตก
อืม
บุญฤทธิ์ได้แล้วได้เลยนะครับ
ไม่แล้วค่ะ
ตลอดชีวิตนี้ได้แล้วได้เลยไม่มีตก ส่วนมากมันได้ไม่ถึงที่สุดมันก็เลยตก มันถูกมารมาสกัดก่อน นักบวชมารฝ่ายหญิงมาสกัดประมาณนั้นจริงๆไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ ไม่ว่าเป็นนักบวชนักเบียดหญิงมันก็สกัดทั้งนั้นแหละ
โอ้เออ โอ้โห
โล่งไปสุดขั้วเลย
โอ้โห อือหือ
มันสุดขั้วเลยเหรอครับ
โอ้โห
มันโปร่งโล่
โอ้โหโล่งเลย
ง เหมือนก็ได้ฟ้าใหม่เลย
จริงฮะตื่นมาแล้วบอกว่าใครเปิดไฟสว่างมากเลยเอ๊ะตาเราเป็นอะไร รู้สึกอย่างนั้นเลยค่ะ
ครับ เป็นบุญมหาบุญของมนุษยชาติ ผมพูดมานานครับพูดต่อไปนี้คือ สิ่งที่ผมรู้
ค่ะ
ไม่มีใครรู้แน่นอน
ดีแล้วค่ะหนูว่าอย่างนั้น
อะไรก็ได้ที่ว่านั้น สิ่งที่ผมมีไม่มีใครมีเท่าผมแน่ๆด้วย สิ่งที่ผมเป็น เชื่อว่าไม่มีใครเป็นเหมือนผมแน่ๆเหมือนกันเลย นะครับนี่คือผมพูด
น่าจะใช่เพราะไม่เคยเจอ
ครับ มีคำหนึ่ง ผมใช้บ่อย คำพูดที่บอกว่า สิ่งที่ผมมีอยู่ ไม่มีบุคคลใด ไม่มีคณะบุคคลใด ไม่มีสถาบันใดมารองรับรับรองในสิ่งที่ผมมีอยู่แน่นอน
อืม
แล้วผมก็ไม่ยอมรับด้วย
อืม
ถ้าเขาจะมาดันมารับรอง
อืม
คนที่เขาจะรับรองผมก็ต้องมีดีกว่าผม
อืม
ถ้าเขามีดีไม่เท่าผมผมไม่ยอมรับคำรับรองนั้นอยู่แล้ว
ต้องเขารับรู้ แล้วสนับสนุนล่ะคะ
ฟัง
รับไหมคะ
หากแต่ จะมีมหาชนเท่านั้นจะรองรับรองมหาชน เป็นเรื่องราวมหาชนจะมารองรับรับรองสิ่งที่ผมมีอยู่
ค่ะ
เพราะว่าผมไม่ได้ค้าขายอะไร
ใช่
งั้นคำว่าสนับสนุนนั่นคือตัวปัจจัยนะ ที่นี่มันก็มีกองบุญให้อยู่
อืม
ใช่ไหมครับ
ก็ตรงนั้นเลยค่ะเนี่ยตรงนี้หนูรู้สึกตรงนี้ค่ะ
ที่ผมไปนู่นมานี่ก็อาศัยผมเงินพวกนี้นะครับ
จริงๆค่ะ
ก็ส่งผ่านบัญชีมา ค่าวิทยุเหมือนกัน ท่านทำรายการวิทยุไม่เคยมีโฆษณาอะไรแล้วก็อยู่ได้มาตลอด
ค่ะ
เพราะว่าของดีมันมีดีอยู่ เราต้องรักษาเนื้อดีเอาไว้
ค่ะ
อย่าให้ดีแต่มันสูญเสีย อย่าให้ความรู้สึกของผู้คนสนุกสมดีเนี่ยเสียหาย ผมจะแคร์ความรู้สึกคน
อืม
ครับ แต่แคร์ความรู้สึกมาก ไม่รู้หรอก เพราะผมสอนเรื่องความรู้สึกตลอดทุกวันเนี่ย
ค่ะ
ความรู้สึกที่ดีคือมีสติที่ดีจบข่าว นั้นสติคือความรู้สึกใช่นะ
ครับ
จบเนาะ
ค่ะ
ใช้ได้เลยนะ
ค่ะ <laughs> ได้เลยเอาไป
โอเคไปเหลืออีก 3
เป็นบำรุง ขอบคุณ